ใช่ไหม
เห็นค่ะ
ครับไปเลย
ไมค์อมรินทร์
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
อ่ะไปออนเลย
ถามถึงก่อนหน้านี้ที่เราแบบว่าเอารูปภาพเก่าใช่ไหมมาลงโซเชียลมันก็เลยเป็นดราม่าตอนนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ อา ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆ ตอนนี้ก็หลังๆจะเกิดเรื่องใช่ไหมคะ ตอนแรกมายก็คือแบบเหมือนใช้เวลาทบทวนตัวเอง1วันที่เงียบไป แล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ3วันค่ะมายก็รู้สึกว่าโอเคเราต้องออกมาทำความรับผิดชอบ ก็ได้มีการอัดคลิปนะคะลงทางช่องของตัวเองค่ะ ชี้แจงรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ แสดงคือจริงๆอะมายเกิดจากความไม่รอบคอบของมายและทีมเองจริงๆอย่างเงี้ยค่ะพอเรามานั่งคิดเราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นกับรูปภาพหรือวิดีโอของบุคคลอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เจตนาจริงๆแรกๆของเราไม่ได้แบบจะให้มันเป็นเรื่องราวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ จริงๆเจตนาจริงๆอะไม้ก็ตั้งใจว่าตอนแรกเราอะโอเคเราก็เหมือนพยายามอยากจะหาคอนเทนต์ที่แบบให้ดูสนุกขึ้นหรือสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอะลืมมองอีกหนึ่งด้านนั่นก็คือเรื่องของความเป็นส่วนตัวของภาพและคลิปของบุคคลเหล่านั้นใช่ไหมคะก็ใช่ค่ะเป็นความแบบผิดพลาดของไม้แล้วก็ความไม่รอบคอบพอสุดท้ายเกิดเรื่องก็รู้สึกว่าโอเคเราต้องออกมาทำความรับผิดชอบด้วยการที่ขอโทษทั้งคนที่แบบกระทบกับเรื่องนั้นแล้วก็ผู้ติดตามเราที่ผิดหวังคือตอนแรกไมค์ก็ค่อนข้างแบบรู้สึกแย่เหมือนกันค่ะว่าเหมือนมีหลายๆคนที่เขาคอมเมนต์เหมือนเขาบอกว่าเขาผิดหวังในตัวเราอะไรเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายเรื่องมันเกิดไปแล้วเนาะมายรู้สึกว่าสิ่งที่แก้ไขได้ดีที่สุดก็คือการเอาสิ่งนั้นน่ะเป็นบทเรียนแล้วก็
อืม
จะไม่ทำผิดซ้ำอีกแล้วก็จะรอบคอบมากขึ้นค่ะ
ในส่วนของคอมเมนต์ที่มีการ
อย่าง
อืม
วิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงพี่มายได้เห็น
อาจริงๆมายมีเห็นบ้างแต่ก็มีคนใกล้ตัวหลายๆคนก็บอกว่าอย่าเข้าไปอ่านเลยเพราะว่าค่อนข้างทราบมาว่า หนักอยู่เหมือนกันทางบางแพลตฟอร์มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะไม่ค่อยได้อ่านค่ะแต่ก็มีเห็นผ่านเข้ามาบ้างคือก็มีหลายๆคนเนี่ยเข้ามาในช่องของเราเนาะมาพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมายก็ได้อ่านแล้วก็น้อมรับค่ะน้อมรับคำติทุกอย่างเลย
เออ
แล้วกับตัวคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอ
เออตัวเจ้าของภาพ
ค่ะ
เจ้าของกล้องได้ติดต่อเรามาบ้างไหมคะหรือว่ายังไง
จริงๆจริงๆก่อนที่จะเกิดกล้องวิดีโออะค่ะเรามีเป็นภาพอันนั้นน่ะมีเจอตัวเจ้าของรูปคนหนึ่งแต่ว่าตอนวิดีโอเนี่ยเราลงไปประมาณยังไม่ครบ1วันน่ะค่ะแล้วพอเกิดเรื่องขึ้นไมค์ก็ลบออกจากทุกแพลตฟอร์มเลยก็ยังไม่ได้มีการตามหาเจ้าของยังไม่ได้เจอ
แสดงว่าหลังจากนี้เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคอนเทนต์มากขึ้นที่เราคิดว่าเรารอบคอบแล้วแต่สุดท้ายมันก็ยัง
เออก็ยังพลาด
พลาดได้
ถูกต้องค่ะ คือรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีหลายมุมมองมากๆ บางทีเราอาจจะมองแค่ในมุมเรา ในมุมที่เราโอเคเรามีเจตนาที่อยากหาเจ้าของเนาะเหมือนใครเห็นคลิปอะแบบมาเม้นต์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอีกมุมหนึ่งก็ถูกต้องเลยว่ามันเป็นสิทธิความเป็นส่วนตัวของเขา ซึ่ง มายไม่รู้ว่าวิดีโอมันอาจจะถูกทิ้งไปแล้วเราไปตามหาจากร้านมือสองมันไม่ควรทำอะค่ะก็คิดน้อยไป
อ่า
มันเป็น
จริงค่ะ
ด้วยบริบทสังคมที่มันเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่าเลยทำให้แบบความรู้หรือว่าความเข้าใจแต่ก่อนอ่ะมันก็ถูกเปลี่ยนถูกล้างไปด้วยแบบที่เราเคยทำมาดีๆมันอาจจะแบบไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ถูกต้องค่ะมายก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแบบตัวมายเองแหละคือปกติมายจะทำแบบคอนเทนต์ที่ค่อนข้างเป็นไลฟ์สไตล์ตัวเองใช่ไหมคะไปกินไปมูไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอรู้สึกว่าเราก็อยากจะหาอะไรที่มันตื่นเต้นขึ้นนะพูดตรงๆมันก็เกิดจากตัวหนูเนี่ยแหละหนูก็เลยพยายามหาอะไรที่มันสร้างสรรค์แต่อาจจะเป็นการสร้างสรรค์ในมุมที่ไม่รอบคอบค่ะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น มายคิดว่าคือทุกวันนี้ทำอะไรเราก็อาจจะต้องคิดให้เยอะขึ้นเป็นบทเรียนให้ตัวเองแล้วก็หนึ่งอย่างที่ได้จากบทเรียนนี้คือทำให้เราโตขึ้น
อ่า
มายเหมือนแบบได้แม้ว่าเราจะเกิดเรื่องแย่เนอะแต่ว่าในอีกมุมนึงมายก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้มาย แบบ เข้าใจตัวเองมากขึ้นจัดการตัวเองได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถก้าวข้ามผ่านได้อีกหนึ่ง step จริงๆอ่ะเพราะว่ามันค่อนข้างแรงจริงๆค่ะมายเข้าใจ
อ่า
ในช่วงที่ยากลำบากสิ่งไหนเป็นกำลังใจให้กับเราคะที่แบบต้องลุกขึ้นสู้ต่อ
เลย ค่ะ จริงๆวันแรกคือมายก็เหมือนทบทวนตัวเองเนอะแล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายอะเรากลับไปแก้อดีตไม่ได้มายขอบคุณจริงๆคนรอบตัวมายสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวเพื่อนๆทีมงานผู้จัดการคือหรือใครที่เราเจอในชีวิตอะค่ะเขาคอยให้กำลังใจเราบอกว่าโอเคเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริงๆแล้วสุดท้ายอะพอมายมาอัดคลิปอะค่ะมายใช้ความรู้สึกของมายทั้งหมดในการสื่อสารจริงๆแล้วก็รู้สึกจริงๆเหมือนที่พูดแล้วผลตอบรับออกมาคือจริงๆค่อนข้างดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณมากที่หลายๆคนเข้าใจเลย
อืม
จริงๆแบบดีกว่าที่คิดเพราะเอาจริงก่อนจะโพสต์ก็คือในใจนึงก็รู้สึกแล้วแหละว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเนอะแต่ดีกว่าที่เราจะเงียบแล้วหายไปเพราะว่าถ้าเราเงียบอะสุดท้ายไม่รู้สึกว่าแม้ไม่มีวันที่จะกลับมาลงคลิปปกติได้เพราะไม่รู้สึกว่าอันนี้ก็คือปมในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกิดอ่า อ่า อ่า พี่สงกรานต์เขาเป็น safe zone ให้เราไหม
เป็นปมเลยเหรอ
พี่สงกรานต์เขาก็จะให้กำลังใจแบบสไตล์ผู้ชายเนอะเขาก็แบบเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือเขาก็รู้แหละว่าเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีค่ะแต่เขาก็บอกว่าถ้าอยากทำอะไรรู้สึกว่าทำรับผิดชอบแล้วเรารู้สึกทำแล้วเราสบายใจและ
อืม
happy ก็คือเขาบอกทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คอย support
อืม เขาช่วยเราแก้ปมในใจไหม
แก้ปมในใจไหมเหรอคะ หนูอาจจะได้รับความ strong จากเขาอาจจะแบบ
อ่า
feel แบบเขาก็ น่าจะมีให้กำลังใจแบบสไตล์เขาแต่เขาเป็นคนไม่ได้พูดเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เราจะเป็นคนแบบคิดเยอะวกวนอะไรเงี้ยค่ะหนูก็พยายามแบบคิดน้อยลงแล้วก็ไตร่ตรองตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
เอ๊ะจะเอาเคสนี้ไปสอนนักศึกษาอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
เนี่ยก็
อยากให้เราเป็นประสบการณ์ตรง
ใช่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเอาไปแชร์นะคะเพราะว่าหมายว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดเลยจริงๆคือตอนลงคลิปวันแรกคือเรารู้สึกแบบเราลงด้วยใจที่แบบ
อ่าไม่ได้
มีความสุขหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเกิดขึ้นมันแบบเหมือนพลิกเลยอะความรู้สึกเราก็พลิกแล้วก็รู้สึกแบบเออเนอะทำไมเราคิดไม่ถึงคิดไม่รอบคอบอะไรเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสค่ะถ้ามีใครไปสอนได้นะคะชอบช่วงนี้แบบมีแบบได้ไปสอนที่ธรรมศาสตร์มาน้องๆเป็นอาจารย์พิเศษก็รู้สึกสนุกดีค่ะพยายาม
โลกกัน ถึงคิดเนาะ
เป็นอาจารย์ไม้
อาจารย์มานะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวไป